เริ่มต้นสรุปทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะครับนักทุน ราคาทองคำขยับปรับตัวลงมาแรงเป็นพันจุดเลยนะครับ แต่ก็กำลังตกอยู่ที่บริเวณจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา buy ซึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บริเวณโซนสีน้ำเงินด้านล่างนี้เป็นจุดที่มีนัยสำคัญอย่างยิ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นต่ออีกหนึ่งชุดของราคาทองคำหน้า buy เมื่อคืนนี้ราคาทองคำตอนลงมาแตะแล้วเกิดอาการนะครับ คือแตะปุ๊บแล้วก็มีการเด้ง หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการย่อตัวลงมาที่ด้านล่างอีกเลย ตอนนี้ราคาทองคำหน้า buy เริ่มมีการฟื้นตัวถือว่าทำได้ดีแล้วครับ แต่ยังดีไม่เพียงพอ เพราะการฟื้นตัวของราคาทองคำนั้นถ้าจะดีให้เพียงพอต่อการเป็นหน้า buy คุณจะต้องขึ้นจนทำลายโครงสร้างขา sell ให้ได้ และการทำลายโครงสร้างขา sell เอาแบบชัวร์ๆเลย คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ถ้าขึ้นปิดตัว Time Frame เอช วัน ยืนเหนือบริเวณจุดดังกล่าวได้เมื่อไหร่แล้วก็ อันนี้ชัดเลยครับ หน้า buy มันจะกลับมาแล้ว ไม่ สองพัน มันก็ต้องเป็น high เดิม สองพันหกร้อย หรือไม่ก็ high ใหม่ไปเลย เดี๋ยวรอวัดกัน ไม่น่าจะใช้เวลานานครับ ประมาณช่วงสายๆบ่ายๆนี้ เดี๋ยวก็น่าจะพอทราบผลแล้วครับทุกท่าน คำถามต่อมาก็คือคุณผมติด buy ด้านบนนี่ยังไม่ต้องกังวลใจใช่ไหม สองพัน กว่าๆเลยครับ ยังไม่ต้องครับ เพราะว่าเวลาที่นักทุนจะต้องกังวลใจจริงๆเนี่ย มันคือช่วงที่ราคาทองหลุดด้านล่างลงไป ถ้ามันหลุดด้านล่างลงไปแบบนี้ต้องเครียด แต่ถามว่าตอนนี้ต้องเครียดไหม ไม่ต้อง มันยังไม่ได้ทำลายโครงสร้างอะไรเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะเครียดกันทำไมนะฮะสำหรับคนที่ถือหน้า buy อยู่นะ ต่อมาคือคำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ buy นี่ผม buy ตรงไหนดีล่ะคุณครับ การจะ buy ของนักทุนจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือนักทุน buy ได้เลย หรือจะรอ buy ที่บริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ก็ได้ จะได้ราคาที่สวยแต่ยังไม่มีความปลอดภัยครับ ส่วนรูปแบบที่สองคือรูปแบบการ buy ที่มีความปลอดภัย แต่ราคาไม่สวย และก็จะเป็นรูปแบบที่ผมรอเติมของไม้ buy ด้วย รูปแบบนี้ก็คือต้องรอจนกว่าทองจะขึ้นด้วยตัวของเขาเอง ไปทดสอบที่ประมาณ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจุดเจ็ดสี่ แล้วยืนเหนือได้สักครั้งหนึ่ง ถ้ายืนบริเวณแถวนี้ได้นานๆ แท่งต่อๆไปผมจะเริ่มพิจารณาในการ buy แล้วครับ เพราะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าทองขึ้นแรงจัดเลยครับ จนทำลายโครงสร้างขา sell ย่อยยับไปแล้ว หลังจากนั้นการย่อ buy จะมีความปลอดภัย ให้นักทุนเลือกเอาไว้สองทางสำหรับขา buy นะครับ ผมพูดชัดเจนแล้วนะ ส่วนผมวันนี้ไม่ขอเอาจุดสวย แต่จะขอเอาจุดที่มีความปลอดภัยมากกว่า ดังนั้น ขา buy ที่อยู่กับเราทั้งเจ็ดร้อยสามสิบกว่าท่านนะครับ ใครที่เข้าใจตรงกันแล้ว ขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวด้วยครับทุกท่าน และอย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับนักทุนกราบขอบพระคุณอย่างสูง ทีนี้มาดูกันที่ฝั่งของขา sell กันบ้าง ขา sell บอกว่าเออคุณครับพอดีว่าผมได้ไม้ sell สวยๆมาตั้งแต่บริเวณยอด สองพันหกร้อย เลยนะครับไม่อยากจะคุยเลย แล้วผมยังถือต่อได้ไหม วันนี้ไม่ว่านักลงทุนจะเป็นคนที่ติด sell อยู่ที่ด้านล่าง หรือว่าคนที่มีออเดอร์ไม้ sell สวยๆจากบริเวณด้านบนมาเลย ขา sell นักลงทุนมีโอกาสลุ้นได้แค่นี้ครับ นี่ หนึ่งเก้าเก้าสามจุดสามเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ระยะทางประมาณ สี่ร้อยสามสิบ จุด สี่ร้อยสามสิบ จุดนี้เขาบอกอะไรกับเราเหรอคุณครับ เขาบอกกับเราว่านี่คือจุดบังคับโครงสร้างเทรนฝั่งขา sell ถ้าสมมติว่าราคาทองคำสามารถผ่านไปได้ ชัดเจนละ ขา sell ยอมแล้ว ขา sell ยอมมอบตัวทองมันจะย้อนกลับขึ้นไป สองพัน ครับ แต่ถ้าไม่ผ่าน หรือถ้าเขาอยากจะลงต่ออีกสักชุดหนึ่งเนี่ย เอาแบบว่าลงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ต้นๆเลยนะ การจะลงต่อของราคาทองคำยังไงเวลาที่แตะบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ต้องออกอาการ คือพูดภาษาให้เห็นภาพ ถ้าจะลงอีกชุดมันต้องลงแล้วนักลงทุนครับในตอนนี้ แต่ผมก็ค่อนข้างกังวลใจนะ เพราะว่านี่คือตลาดเอเชียช่วงเช้า กราฟทองมันไม่ค่อยมีกำลังอยู่แล้วครับทุกท่าน แต่ก็รอดูแล้วกัน เผื่อจบไลฟ์ไปแล้ว ราคาทองมันอาจจะไหลลงมาต่อก็ได้ครับนักลงทุนครับ แต่อย่าลืมนะ อันนี้คือคำพูดให้พี่ๆขา sell ได้หลักการดูง่ายๆ เผื่อบางคนถามคุณครับพี่ติด sell เนี่ยทองมันจะลงต่อไหมคะ ไม่นานครับ เดี๋ยวจบไลฟ์ไปนักลงทุนจะได้รู้ ถ้าทองจะลงต่อมันจะต้องมีอาการ อาการคือแตะแล้วย่อ แต่ตอนนี้ย่อไหมครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม เออ มันดูไม่ค่อยย่อนะคุณนะ ถูกครับ มันดูไม่ค่อยย่อนะ ดังนั้นเหลือแค่สองตัวเลขนะครับ ถ้าหลุดขึ้นไป คนที่ติดลบ คือคนที่มีออเดอร์ไม้ sell ด้านบนและได้กำไร ผมไม่ค่อยกังวลใจนะ เพราะว่านักทุนจะมีโอกาสในการออกได้ เกิดทองหลุด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ขึ้นไปค่อยปิดเก็บกำไรก็ได้ แต่บางคนที่ติด sell ตรงนี้เห็นทองย้อนขึ้น เขาจะเกิดความลังเลใจแล้วครับว่า เอ๊ะ พี่ควรจะแบ่ง cut ดีไหมเนี่ย คุณพี่เริ่มสับสนในชีวิตตัวเองแล้ว หรือบางทีมันอาจจะย่อ คือตอนนี้นักลงทุนกำลังกังวลใจใช่ไหมครับ ส่วนผมเองก็คงจะไปบอกให้นักลงทุน cut loss เลยมันก็คงจะไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมให้กับนักลงทุนได้ก็คือจุดตรงนี้แหละครับ สามตัวเลขตัวนี้ สี่ร้อย กว่าจุด พี่ๆพิจารณาหน่อยนะ บางคนติด sell เนี่ยค่อนข้างลึกเลย แล้วก็เคยผ่านการโดนลากขึ้นไป สองพัน กว่าๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันติดลบมหาศาลอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ทองมันย่อมาให้เยอะแล้วนะครับ ดังนั้นถ้ามันยังอยู่ในบริเวณโซนกล่องน้ำเงินตรงนี้ มันแปลว่าเขาจะยังให้โอกาสให้เวลากับนักลงทุนคนที่ติด sell ด้านนั้นได้ตัดสินใจนะ ว่านักลงทุนจะ cut ไหม หรือถ้าไม่ cut ก็ขอสู้สุดๆ อย่าให้มันหลุด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ เพราะการหลุดและยืนตรงนี้ได้ ยังไงมันกลับ สองพัน แน่ๆอยู่แล้วครับทุกท่าน พี่ๆตามกันทันนะ ถ้าสมมติว่า นักลงทุนขา sell เข้าใจตรงกันนะครับ รบกวนขอเลขสองด้วยครับผม ขอบคุณมากเลยครับนักลงทุนครับ
ครูเปา Trading Challenge Season หนึ่งนะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงยี่สิบธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไป ถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะ เงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมาก ระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง สาม เดือนเลยครับรางวัลที่ หนึ่ง ห้าหมื่น บาทรางวัลที่ สอง สองหมื่น บาทรางวัลที่ สาม หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลที่ สี่ ถึงรางวัลที่ แปด คนละ ห้าพัน บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลย มาร่วมสนุกกันนะ ขอบคุณครับ
ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ ไลน์ ไอ ดี อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ เจ เจ Go Signal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน เจ เจ Go Signal สาม ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค เอส เอ็ม ซี Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยถ้านักทุนสนใจแอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ เจ เจ Go Signal สี่ ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่านผมมีบริการ Copy Trade นะครับคือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปได้เลยนะครับส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับแล้วผมก็เทรดทุกคู่เลยทองสกุลเงินหลักสกุลเงินรองดัชนีน้ำมันยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ